ผมเป็นมา1 ปีกับ อีก2 เดือน อาการเวลาผมเป็นเนี่ยเวลากำเริบเนี่ย มันจะโคลงเคลงมันเหมือนแผ่นดินไหวอะ ผมเวียนหัว ปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่ แล้วก็ใจสั่นหายใจไม่สุด
ครับ
เหนื่อย
อืม
แล้วเหงื่อออกเยอะตัวจะเย็นมือจะเย็น ตอนที่ผมมีอาการเนี่ยนอนร้องไห้เครียดวิตกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเคยคิดจะ ทำร้ายตัวเอง
อืมนั่นไง
ผมเคยคิดทำร้ายตัวเองนะ ผมถือไว้เนี่ย ผมถือไว้เนี่ย มันทรมาน มันเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างงานเสีย ไม่มีใครเขาทำไม่มีใครเขารับเรา การงานเสียเงินไม่มีทำอะไรไม่ได้
ครับ
อ่อนแรงอ่อนกำลัง แล้วก็เสียความรู้สึกเสียใจ ผมเป็นมาหมดแล้ว
ครับ
วิตกคิดเยอะ มันทรมานอันนี้พูดตรงๆนะผมกินแค่3 วัน ผมดีขึ้น
อืม
ผมเดินออกกำลังกายได้มากขึ้น จากที่ผมวิ่งไม่ได้
ครับ
หายใจเหนื่อย ใจสั่นเหงื่อออกเยอะ บางทีผมก็มานั่งดูเนี่ยทำไมผมมาเจอช้าผมมาเจอช้า
อืม ครับ
เราด่าตัวเองนะ
ผมโคลงเคลงแล้ว
ปัจจุบันนี้ไม่เป็นแล้ว
ครับ อืม
3 อาทิตย์เกือบ3 อาทิตย์ผมไม่เป็นแล้ว
ครับ
ผมบอกเพื่อนบอกพี่น้องบอกพี่ อาการโคลงเคลงผมดีขึ้นแล้วว่า ผมดีขึ้นแล้วนะพี่ เฮ้ยพี่โอดีใจด้วยปกติผมนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> อ๋อ
ผมนั่งอย่างนี้ไม่ได้
เป็นเรื่องเลยนะ
ครับถ้าผมนั่งอย่างนี้สักพักหนึ่งผมก็จะรู้สึก
ครับ
ต้องเกาะโต๊ะเอาไว้
อืม
สวัสดีนะครับผม ทำอาชีพค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวขายสินค้ามือสองนะครับแล้วก็ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพอิสระก็จะเป็นอาสากู้ภัยด้วยนะครับ ก็จะพูด เกี่ยวกับเรื่องของการที่มีอาการ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
ต
แมน้เรียกแมนก็ได้ครับ <chuckles> โอ้เรียกน้องแมนก็ได้ครับ <chuckles>
อง เรียกพี่แมนนะครับพี่แมน นะครับ พี่แมนนะครับก็เป็น อาหารเสริมตัวนี้ นะครับ ราคาไม่แพงอันนี้ผมขอพูดตรงๆนะ
อ๋อครับครับ
ราคาไม่แพง เพราะว่าผมมาเจอตัวนี้ช้าไป นะครับ ผมเป็นมา1 ปีกับ อีก2 เดือน อาการเวลาผมเป็นเนี่ยเวลากำเริบเนี่ย มันจะโคลงเคลงมันเหมือนแผ่นดินไหวอะ มันเหมือนแผ่นดินไหว ก่อนที่เป็นแผ่นดินไหวเนี่ยผมก็มีอาการพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ พอมาเจอ ตัวเนี้ย ผมกินมาเยอะ อาหารเสริมเนี่ยผมกินมาเยอะ ราคา400-500ผมกินมาเยอะถามว่าราคาตัวนี้แพงไหมไม่แพง ไม่เท่ากับที่ว่าเราต้องไม่ยอมเสียเยอะ ใช่ไหมฮะไม่
ครับ
มันราคามันไม่แรง
อืม
ไม่สู้กับว่าสิ่งที่ผมเป็นแล้วมันหาย อาการโคลงเคลงผมกินได้แค่3
ครับ
วันอันนี้พูดตรงๆนะผมกินแค่3 วัน ผมดีขึ้น
อืม
ผมเดินออกกำลังกายได้มากขึ้น จากที่ผมวิ่งไม่ได้
ครับ
หายใจเหนื่อย ใจสั่นเหงื่อออกเยอะ บางทีผมก็มานั่งดูเนี่ยทำไมผมมาเจอช้าผมมาเจอช้า
อืม ครับ
เราด่าตัวเองนะ
โอ้โฮ
ผมด่าตัวเองเลย
ครับ
ผมบอกพี่สาวผม บอกพี่ตัวเนี้ยดี เพจเนี้ยดี ผมก็เลยแชร์ไปให้พี่สาวพี่สาวก็เป็นอาการเดียวกัน
อ๋อพี่สาวก็เป็น
เวียนหัวปวดหัวใช่ฮะ
ครับ
พี่สาวก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลองซื้อก่อน แล้วพี่เขาก็ลองกิน
อืม ครับ
กินมาแล้วเนี่ยกินมาสักพักหนึ่ง แล้วผมก็เลยบอกเหตุผลให้ฟังว่าเอ้ยโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่งเพจนี้ให้
ครับอืม
สั่ง6กระปุกผม3พี่สาวผม3 กระปุก
โอ้โฮสั่งชุดใหญ่มาเลยนะครับ <laughs> ครับ
ใช่ ก็เลยบอกว่าพี่เปิ้ลขอบคุณนะพี่เปิ้ล ที่พี่ซื้ออาหารเสริมตัวนี้ให้ผม
ครับ
แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่สาวผมบอก โอ้กินดีว่ะ
อ๋อเขาก็ดีด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ หมดแล้วเดี๋ยวพี่สั่งใหม่ โอ้บอกพี่เลย
อืมครับ
แล้วอาการเขาถามว่าโอ้เป็นอาการเป็นยังไงมั่ง พี่เปิ้ลจากที่ผมวิ่งไม่ได้ ผมวิ่งได้2สนามฟุตบอล ผมดีใจนะ
โอ้โฮ ครับ
ผมก็ดีใจเลย นะครับยังมีลู่ออกกำลังกายอยู่เล่นฟิตเนสได้เริ่มมีแรงขึ้น
ครับ
จากที่เราหายใจไม่อิ่ม บางทีมันหยุดหายใจไปเลย ก็มีนะฮะแต่พยายามที่ตั้งสติ พยายามหายใจเข้าลึกๆและกั้นเอาไว้
อืมครับ
นะฮะก็ได้พี่ผู้ชายคนนี้ แกพาผมไปส่งโรงพยาบาล
อืม
ซึ่งไม่ได้กินยาตัวนี้นะ
ครับ
2 อาทิตย์ผมต้องไปหาหมอเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องไปแล้ว หายใจไม่ออก
อืม
หยุดหายใจหายใจไม่สุด
ครับ
ทรมานอาการผมบอกได้เลยว่า ทรมาน
ครับ
นะครับทรมานมาก
โอเคครับพี่โอ๋เดี๋ยวแหมถ้าทางพี่โอ๋เนี่ยจะประทับใจมากมาถึงได้แบบ
ใช่